แค่คิดถึงก็ยิ้มได้ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆรอยยิ้มของเธอมันยังตราตรึงอยู่ในใจฉัน เป็นความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเธอทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษ อยากจะบอกว่า love you so much เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก ทุกครั้งที่หลับตา ก็เห็นแต่ภาพเธอ เธอทำให้ฉันเป็นคนที่มีความสุข เรื่องราวของเรามันเริ่มต้นเมื่อไม่นาน แต่ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอมันเกินบรรยาย ทุกครั้งที่ได้คุยได้ใกล้ชิดกัน มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจเธอเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้ฉันได้พบกับความหมายของชีวิต ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ดูดีไปหมด แม้แต่ตอนที่เธอกำลังทำหน้าบึ้งตึง ฉันก็ยังเห็นว่ามันน่ารักน่าเอ็นดู อยากจะเข้าไปกอดและบอกว่าฉันรักเธอ แต่ก็กลัวว่าเธอจะหาว่าฉันบ้าไปแล้ว ก็เลยได้แต่มองและส่งยิ้มให้เธออยู่ You're so cute เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่น ความรักของเรามันเหมือนบทเพลงที่ไพเราะที่ฉันอยากจะฟังซ้ำไปซ้ำมันไม่รู้เบื่อ มันเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะฉันจะเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้ แค่คิดถึงก็ยิ้มได้ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆรอยยิ้มของเธอมันยังตราตรึงอยู่ในใจฉัน เป็นความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเธอทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษ อยากจะบอกว่า love you so much เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก ทุกครั้งที่หลับตา ก็เห็นแต่ภาพเธอ เธอทำให้ฉันเป็นคนที่มีความสุข บางครั้งเราก็มีเรื่องให้ต้องงอนกันบ้าง แต่ก็ไม่เคยปล่อยให้มันนานข้ามวัน แค่เธอทำท่าทางสำนึกผิดเล็กน้อย ฉันก็พร้อมจะใจอ่อนให้เธอเสมอ เพราะเธอคือคนที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตด้วย อยากจะแก่ไปพร้อมๆกับเธอ อยากจะตื่นมาเห็นหน้าเธอทุกวัน อยากจะทำอาหารเช้าให้เธอได้ทาน อยากจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ไม่ว่าเธอจะต้องการอะไร ฉันจะหามาให้ เธอคือสมบัติที่ฉันต้องรักษาไว้ I will protect you เธอทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความหมาย ความรักของเรามันเหมือนบทเพลงที่ไพเราะที่ฉันอยากจะฟังซ้ำไปซ้ำมันไม่รู้เบื่อ มันเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะฉันจะเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้ ไม่ว่าว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความรักที่ฉันมีให้เธอจะไม่มีวันจางหาย เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดในสายตาใครๆ Just the two of แค่คิดถึงก็ยิ้มได้ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆรอยยิ้มของเธอมันยังตราตรึงอยู่ในใจฉันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเธอทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษอยากจะบอกว่า love you so much เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกทุกครั้งที่หลับตาก็เห็นแต่ภาพเธอเธอทำให้ฉันเป็นคนที่มีความสุข จะรักเธอ จนกว่าโลกจะหยุดหมุน รักเธอตลอดกาลเธอคือทุกอย่างของฉัน